สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีสมาชิกสวัสดี FC ครับทุกคนทุกท่าน สวัสดีกันอีกครั้งครับกับทางช่องศรัทธาปาฎิหาริย์ คำเตือนครับช่องศรัทธาปาฎิหาริย์ไม่มีกลุ่มไลน์นะครับ ไม่มีไลน์แอปไม่มีการแนบลิงก์ไม่มีการวางลิงก์ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ มีแต่โฆษณาที่เข้านะครับ มีแต่โฆษณาที่ทาง YouTube เท่านั้นเนาะ นะครับ <coughs> ย้ำนะครับว่าการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายตัวเลขก็เป็นตัวเลขมงคล นะครับของพี่น้องทางไม่ว่าจะเป็นสปป.ลาวหรือว่าพี่น้องทางเวียดนามนะครับ เนาะก็เป็นการวิเคราะห์ นะครับต่างๆนะครับผมไม่การันตีผมไม่ฟันธงอะไรใดๆนะครับเป็นที่ความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นเนาะนะครับ <coughs> นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปครับการวิเคราะห์เลขมงคลนะครับของฮานอย เลขมงคลของฮานอยนะครับก็คือสลากกินแบ่ง นะครับ รัฐบาลของประเทศฮานอยไม่ใช่ของไทยนะครับเนาะ <coughs> ของ ฮานอยนะครับ ประจำวันที่1ครับ ประจำวันที่1ก่อนที่จะ ไปดูวันที่1มาดูวันที่31ก่อนเปี้ยงป้างเหมือนกัน <coughs> ของวันที่31มาดูนี่ครับ ดูในโพสต์ชุมชนครับ เด่น9นะครับ92 93 94 95มา96นะครับวันนี้นะ ก็มาอยู่ กับ93 96มา2เวลาครับแล้วก็93 1รอบ นะครับรวมทั้งอันนี้ก็จะเป็นเลขทูปครับ ดูครับว้าวใครโชคดีจาก สลากกินแบ่งรัฐบาลครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยครับเลขทูปครับ เป็นไงครับ35แสดงความยินดีด้วยครับและ15อีกครับ ในนี้ ในคลิปนี้ เรามาดูกัน เมื่อสักครู่93เนาะที่ผมโพสต์ในโพสต์ชุมชน แล้วก็15เลขทูปครับ เด่น1นะครับ1มา2ตัวนะ2เวลา นี่เลย53ออกสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย นะนี่คือเลขมงคลเลข7ครับตัว 99% ในนี้ มาจริงๆด้วย17มาดูตามเวลาวันนี้ไม่มาอันนี้ขอโทษด้วยครับผมเนาะวันนี้ผมก็ไม่รู้หรอกว่าจะมาหรือไม่มา แหม หากล้องไม่ดีนะครับ5 โมงครับ296เสียดายไหมครับเนี่ย ขาดแต้มหนึ่งอันนี้ก็เลยไปแต้มหนึ่งออกตรงกลาง <coughs> 62มาอยู่ตามเวลานี่มา เนี่ยพิเศษอย่างเงี้ย9เนี่ย2ไม่มี26 6 โมง6 1 5 9 6โอ้ย6 โมงครับ ไม่มี15เลข9ก็มีหมดแต่ตัวเด่นมาตามเวลาครับ แต่ไม่มีตัวประกบสักคู่เลยเลข4ไม่มาตัวเดียว รอบสุดท้ายครับ0 1 7 9 3อีก9ยังมาอีก9มา3รอบเลยนะครับ9มา3รอบเลยสมกับที่เป็นตัวเด่น เนาะ <coughs> วันที่1 สิงหาเลยนะครับผม175 0 05นั่นแหละ ตัวเดียวกัน ความชอบส่วนบุคคลอีกผมชอบ2ตัวนี้แหละ เนี่ย ไม่จำเป็นต้องชอบเหมือนกันนะครับ ให้ดูเพื่อความบันเทิงเพราะว่าแต่ละวันแต่ละเวลามันก็เหมือน ของไทยเราแหละครับยังมีเลยเลขประจำวันนั้นวันนี้นะครับเหมือนวันอาทิตย์เนี่ยอย่างเงี้ย วันอาทิตย์คือเลข6อะไรประมาณนี้นะครับนี่ความเชื่อครับ ความเชื่อส่วนบุคคล ผมเชื่อว่ามนุษย์เกิดมาพร้อมกับตัวเลขคือ วันเดือนปีเกิดเวลาเกิด เกิดขึ้นมาก็เจอตัวเลขเลยครับสำหรับมนุษย์เราผมคิดแบบนั้นนะ แล้วแต่บางท่านนะครับใช้วิจารณญาณในส่วนนี้ด้วย 1 7 5 0ผมคิดว่า2ทุกคนรู้นะ2จะมาไหม ไม่มีแค่1 2 2 5 2 7ก็มีไม่มีแค่1 2แต่ผมชอบ50กับ20เนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้โชคดีมีชัยกล่าวขอบคุณครับที่เป็นกำลังใจกันเนาะนะครับสวัสดีครับ